สวัสดีครับน้องชายสิงห์ดำ
ไป
ครับผมสิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์ครับ
แพ้มากี่ไฟต์มาแจ้งเกิดไปนี่เนี่ย
แพ้มาสองไฟต์ครับ
เรียกความมั่นใจปลดล็อกเลยนะ มีอาชีพเมื่อกี้ขึ้นไป
น่าจะมีครับกับเสียพุทธครับ
อยากใครนะ
แต่
เสียวุฒิเหรอ
ป๋าวุฒิครับ
แกมาไหมวันนี้ไม่เห็นเลยอะ
ไม่มาครับ
ไม่มา
เป็นไงบ้างวันนี้ มาแทนแต่ว่าร่างกายดีเหลือเกินนะ
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ตลอดใช่ไหม
ซ้อมอยู่ตลอดครับ
กลางวันกับกลางคืนเราชอบ
เนื้อตัวดีมากเลย
อะไรมากกว่ากัน ชกตอนไหน
อืมแล้วแต่ครับได้หมดครับ
ได้หมด
ถ้าจดชื่นใช่ไหม
ครับ
น้ำหนักกลางวันดีๆ ที่เราอยากต่อยเท่าไหร่
ก็เท่านี้ก็ได้ครับ
เท่านี้ก็ได้ กลางคืนก็เท่านี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายแล้วความสำเร็จนี้อยากขอบคุณใครครับ
อยากขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคน อาจารย์มะละกอครูดอน อาจารย์ทูล แล้วก็ขอบคุณเสี่ยชายสุโขทัยแล้วก็ขอบคุณเสี่ยพุทธประชาชื่นด้วยครับ
อ่า
โชคดีครับสู้ต่อไปนะ
สงกรานต์สงกรานต์กลับบ้านนะครับผม
ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องกลับซ้อมต่อเลย
เฮ้ย ยอดยอดวิวเท่าไหร่แล้วเนี่ยให้มิวสิกได้สมัยมาเนี่ย
อ่า
ยอดวิวเท่าไหร่ตอนนี้
ได้
สามล้านจัง
สามล้านได้
เอายา
โอ้
สามล้าน
แน่เลยไปมิวสิกนี่ก็ไปมิวสิกกับสงกรานต์กลับบ้านเลยครับน้องชายสิงห์ดำ.
โอเคโชคดี ค่ะ